อะไรสุดไปไ,ไปเลือกเร็วแต่เอาถั่วเด้เอาถั่วจาน เลวเต๋อเอาเล่เออเออเอาตรบ่เอาน้่จะีเขียนะนะเขียนจอี <c oughs> แม่ปาปาดไว้เราก็ไปตรงตาเถือ,อเอด้อสุขเราไขตา จีนแหมๆเลยอันน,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 นี้อันนี้ไงละพันนี้เสียบอันเนดอน,นชอบ จุนเฮ้มเลยเด้อโอ้ยมาหนังโอ๊ยเอาเบื้องนั่นน่นตัวนี้เซ็เไปสองมาสองคนก็เอาสองอันคู่คู่คู่ เขาเนาต้องกินลายอยากวดยำสัวอามาใ้มีอานายยมเอาันตะหตตัวไหนกิ๊บให้นะอมาเจ้า่ะเจ้าจค่ะ แคมเนาะ<อ> <laughs> เดี๋ยวว่ชินังถ่าเขาจืนหว่วงยุงแต่คือก <laughs> <laughs> ำลังจืน ล,ลังรอท่านเขาเจ้าจึงปิ้งนันนะ่ะก็เลยมารับน้องสาวอยู่เดินกีฬาน้องสาวเข้ามาเตะบาลน,นี่คือเดินกีฬาอยู่มึงสิงเดี๋ยวก่อน <c oughs> ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงหกโมงแรงเนาะมารับน้องสาว นี่ค่ะน้องสาว <Bye. S 1> <laughs> ไปไปถึงเวลากลับบ้านแล้วกลับเล้นจ้าใส่น้องสาวเป็นสัมเกตปวดหน้าจืดจืจดแทติ๊กก็บไป้ลยคะเงินบ่งพอเจ้า ข้ามากินเนาะ <laughs> หั่นไม้หั่นไม้โอ้ยแล้วก็ใส่กิน <laughs> โอ้ย <laughs> ตกคุ้มคุ้มเยอะโอ้ยหันนั่นแหละโอ้ยมารอหนอันึนะถึงาาแล้วชนนื่นแอนิมอเปิงเลยเนาะ <laughs> ชินห่อเอาเขาเอามาชินหอ่อสามเล็ดแล้วกินอย่างนาั้หอยหอยอ่ะหอน <c ười> หอนหอน <c ười> หอนไปแต่แซบบังบังมึงกินหนึ่อซีแซบ สามคนกับน้องสาวเอากิดเบิร์แซบแซบปะอร่อยตอนนี้คำแล้วก็มันแบบดำๆนิดนึงเอาข้ามีอยู่เลย นเลนกัตอ้าโลนี่คือหันประจำของนั่งทิพย์งานกูใจนะจุของพวกกิน,ก,น,นกันเลยน้อีกินใครชิบเอาซะอาอันนี้สิกินก่อนเ,เดี๋ยวยันเขาสิกินวัด

<laughs> đồ Nó hỏi dẫn máy pin gì <laughs> Máy ở

สำเล่นแล้วเขาทองเขาปักเมื่อแล้วเลือกห่ออัเนเดียวค่ะโคโคอยู่ไปกลับอิมเราก็กลับยังก,กินอีกอืมทำนี้คิดจ้อย